Vietnam Piece <laughs> สวัสดีผู้ใจกระเลท่านอยู่กับจอร์ดีและเหล่าฮะ กลับมาอีกครั้งกับใน 24 ชั่วโมงใน Vietnam Piece map ที่เราเคยเล่นเมื่อหลายเดือนโอ้โหโคตรนานแล้ว แต่ตอนนี้เขากลับมามีน้องๆส่งมาใน Discord บอกว่าพี่ map Vietnam Piece กลับมาแล้ว กลับมาพบกับความยิ่งใหญ่ เดี๋ยวมาดูนี่มันยิ่งใหญ่ยังไง Rework All Island และ skill ทั้งหมดนี่เป็นไงล่ะ redata ด้วยเป็นไง หายหมดเลย New Fruit Barrier ผลบินได้ และก็ ลบผลยางและ Phoenix เหรอ อ้าวหาย มีดาบใหม่แล้วก็โอ้ยปรับอีกเยอะแยะตาแปะไก่มาดูที่ store กันก่อนฮะอ้าวไม่มีดาบโยลงโยรุแล้วเหรอพี่ โอ้มีแต่ donate ไม่เอาอะพี่ พี่ต้อง donate ผมนะเจ้าของ map กูจนจะตายหาแล้วแดกมาม่าแล้ววันอย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วยท่านผู้ชมนะ ใส่แล้วหล่อเท่ smart ปราดเปรียว ใส่ปุ๊บสาวทักทักทะลักลักไปเล่นกันเลย ไปเล่นกันเถอะดีกว่า มึงพูดอะไร แว่นออกสตัดรุ่นใหม่ Nava Phantom เป็นหนึ่งใน 5 รุ่นใหม่ในตระกูล Exalted Stainless Steel ผมใส่จริงมาสักพักแล้วเลยจะมาแนะนำ ตัวนี้มีความพิเศษที่วัสดุพรีเมียมสุดหรู ถอดประกอบได้โดยไม่ต้องใช้น็อตเพราะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี laser cut 3D เริ่มเปิดขาย 5 รุ่นใหม่ในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ พิเศษช่วงเปิดตัวมีส่วนลดพิเศษลดไปเลย 300 บาท และถ้าหากว่าใช้โค้ด MAOKUMA ไปด้วยแล้วก็ลดเพิ่ม on top ไปอีก 100 บาท แถมยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่ PlayStation 5 อีกด้วย ซื้อช่วงเปิดตัวนี่แหละคุ้มสุดๆ รอไม่นาน ไม่ซื้อตอนนี้ของอาจจะหมดนะจ๊ะ และต้องรอคิวยาวด้วย ไปเตรียมรอซื้อเลยที่แฟนเพจออกตัส เข้ามาในตัวเกมแล้วนี่อะไรเนี่ยเครดิตผู้มีเครดิตโอ้ย สาวคุ้นๆนี่กูเล่น Minecraft หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค Vietnam Piece กด play เลย โอ้ยสาวโคตรใช่เลย ว้าวมาแล้วเว้ยค้อนคุ้นๆนะ ค้อนที่ไอ้หนุ่มนี่มันถือคุ้นๆมึงไปเอามาจากบางปืดในแกนพีชออนไลน์หรือเปล่าเอ้ย <laughs> มาแล้วจ้าพี่จ๋าจอร์ดี้กลับมาแล้ว จอร์ดี้ตายแล้วครับผม <laughs> โดนดาบไม้ค้าฟันตายเฮ้ยเกิดใหม่ด้วยโอ้ยเกิดมาแล้วครับผมตรงนี้มี limited item ครับยังซื้อไม่ได้และตรงนี้คือที่สุ่มผลดาบราคา 70,000 ดาบราคา 10,000 มี stat ให้เราดูฮะมีเลือด EXP มีเงินมีเลเวล และก็โอ้หน้า stat ทำดีนะเนี่ยถือว่าใช้ได้ ตั้งค่ามี low mode ด้วยอันนี้ยัง low ไม่พออีกเหรอวะเนี่ย ช่องเก็บของฮะว้าวโอเค งั้นไปกันเลยดีกว่าทำอะไรก่อนดีเฮ้ย หน้าตาคุ้นๆ อ๋อ นายจะมาสอนมวยจอร์ดี้เหรอได้เลยเดี๋ยวขอนั่งอ่านก่อนนะวิธีต่อยมวยทำไงโอเคอ่านเสร็จแล้ว <laughs> อ่านโคตรเลยเลยจอร์ดี้สมองนี่มึงฉลาดใช่ไหมสมองมึงมันฉลาดนี่แล้วไปต่อยไมกี้ได้ที่ไหนครับพี่ <laughs> มึงลูกน้องมันไม่ใช่เหรอฮะมึงเป็นเพื่อนมันไม่ใช่เหรอโอเคแล้วก็มารับ quest ฮะว้าวเว้ยใจเย็นไอ้หนุ่มกูยังไม่รับ quest เลยขอรับ quest ก่อน bandit ฮะนี่เลย EXP ตี4ตัว ต่อยต่อยหวดหวดหวดโอ้โหโอ้โหต่อยทีละหนึ่งแม่งเลือดมันตั้ง50มาไหนมันจะตายแล้วครับพี่น้องชาวไทยนะจอห์นดี้เพื่อนจอห์นดี้หวดมัน บุ้มเบาซัมเบ้กดได้หมอบางกันไปเลยน้องช่วยพี่หน่อยน้องน้องช่วยพี่เดกูต่อยจะตายแล้วโอเคตายหนึ่งตัวแล้วท่านผู้ชมว้าวโคตรเทพเลยแต่เลือดกูจะหมดแล้วเฮ้ยเบคอนช่วยกูทีเบคอนช่วยหน่อยเออช่วยเลยช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละหมัดคนละดอก ไว้ไว้เอา กูเกลียดท่าตายมันมากเลยมึงดูตอนที่มันขดไปเป็นตัวหนอนอะไรสักตัวหนึ่งอะทำไมมันยากจังวะเฮ้ย โอ้แบบนี้ เก็บเงินไปซื้อหมัดดีไปซื้อดาบดีกว่าไหม เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่มันใช้ผลบาเรียเว้ยโอ้โหเหมือนภูเขาที่กูวาดในโปรแกรม Paint สมัยก่อนเลยท่าเมื่อกี้เอากูตายอีกแล้วเฮ้ยโอ้โห เลเวล2แล้วฮะ quest เสร็จแล้วโอ้ย quest ได้ทีละเวลอะพี่มึงไม่มีแบบซื้อคูณ2หน่อยเลยหรือไงเกมมึงไม่หิวตังค์แล้วเหรอ ไม่อยากเอาตังค์เลยเหรอตรงนี้คืออะไรเฮ้ย water style แต่มึงพาดาบของบลีชนะมึงมาขาย water style ได้ที่นี่เหรอไหนมาดูดิกูต่อยแรงขึ้นยังเว้ย ครั้งที่แล้วกูต่อยไม่โคตรเบารอบนี้กูต่อย2ทีตายหมดเลย ปับปับให้โคตรแรงปับปับ อย่ามาแย่งกับพี่น้อง พี่ตัวตึงพระนคร ปับปับ แป๊บเดียวเวล5เลย เราต้องฟาร์มที่เดียวถึงเวล10ก่อนนะท่านผู้ชมนะขอฟาร์มก่อนถ้ามีผลสักหน่อยก็น่าจะดีมากเลย one shot แบบเส้าหลินนะ one shot ป้าบเฮ้ยเวล10ยังเฮ้ยเวล10แล้วย้ายที่ได้ยังดิพี่ผมไปตีบอสได้ยังไง ดูก่อนโอ้โหนี่ท่าแดนเลยเนี่ยโอ้ย อยากกระห่อเหินเดินอากาศ บอสนี่ไงไอ้จริงมันไม่มี quest หรอกเฮ้ยนี่บอสเหรอเฮ้ย บอสเหรอบอสเหรอเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยไม่ขนามือกูหรอกแต่เลือดกูเหลือหนึ่งเฮ้ยเกือบตายแต่ไม่ตายว่ะโทษที ประเด็นคือเราต้องฟาร์มที่นี่ถึงเวลอะไรวะเนี่ยถามจริง จะบอกแล้วเวล50อ่ะ <laughs> ฟูดปีดพี่ฟูดปีดฟูดปีดเฮ้ยเอากูไม่ได้ พี่ขอฟูดปีดหน่อยฟูดปีดขอสตีนปีดหน่อย เอา มันเอามาหลอกกูหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย กูขอฟูดผีดหน่อยเนี่ยเห็นไหมมีวัยรุ่นฟูดผีดอยู่เต็มเลยตามมันไปดิเผื่อมันให้พี่ครับ พี่ผมขอฟูดผีดหน่อยพี่ผมขอฟูดผีดหน่อยกูจะตามมึงไปจนถึงเป็นนรก กู <laughs> จะตามไปเป็นผัวมึงมึงเห็นกูวิ่งไล่จับมึงเอ้ากูตกเอ้ยกูโดนหลอกกูโดนหลอกจมน้ำตายดีกว่า แมลงสาบว่ายน้ำไม่เป็นฟูดผีดฟูดผีดฟูดผีด <laughs> ส้นตีนผีดนะครับพี่ ผมขอละกูดฟูดโอ เอาหมดเลยจังหวะนี้ผมเอาหมดเลยผลอะไรก็ได้เอามาให้ผมเลยโอ้ยนี่ไงได้แล้วได้แล้วท่านผู้ชมได้แล้วเฮ้ยผลอะไรวะเนี่ย <laughs> ผลแมวเหรออย่าบอกนะแมลงสาบกูจะกลายเป็นแมวแล้วโอเคโอเคเลยมาแล้วกูได้ผลแมวมาแล้วท่านผู้ชมเฮ้ย ผลหมาวัด <laughs> ไอ้หนุ่มนี่มันใช้ผลหมาวัด กูก็เป็นผลหมาวัดใช่ไหมเนี่ย <laughs> จากแมลงสาบสู่หมาวัดครับผมท่านผู้ชมมาดูดิถ้าหมาวัดเป็นยังไง หมาวัดคำราม วู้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 ตายโอ้ง <laughs> Why do you mean กูนึกว่าผลแมวที่ไหนได้ผลหมาโอ้ชีวิตกูจะบ้าตายทำไม <laughs> ต้องมาเจออะไรอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ย และอีก skill คืออะไรวะ skill X โอ้โหกรงเล็บหมา ฟูดผีดฟูดผีดโอ้ยรุ่นฟูดผีดอีกแล้วพี่มึงคิดว่ากูมีเหรอไม่มี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยระเบิดไอ้เช่นนี่หนุ่มไอ้หนุ่มนี่มันหลอกกูมาหาระเบิดนะผู้ชมเฮ้ยกูนึกว่าเงินไม่ใช่แม่งหลอกกู <laughs> เจ้านี่มันหิวเงินอยู่ด้วยไงดูมันดีดเงินออกไปเลยมันหลอกเด็กเนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ยไอ้หนุ่มฟูดผีดเนี่ยเฮ้ยแม่งผลเจ้านี่เป็นอะไรวะเนี่ยสุ่มผลให้หน่อยสิน้องเบคอนนี่น้องพาดาบอยู่รู้อะไรวะเนี่ย ฟาร์มแป๊บได้ <laughs> ไอ้นี่หนุ่มไอ้หนุ่มนี่มันใช้ผลล่องหนด้วยเฮ้ยดาบอยู่รู้นี่มันทำไมมันเจ๋งจังวะเนี่ยระวังไว้นะผู้ชมถ้ามึงเห็นนะอย่าไปหยิบนะเหรียญปลอมเหรียญปลอมเบคอนยาด้านไง <laughs> ตายโอ้ยฝนมึงโคตรปั่นเลย ฝนหมาไอ้เวนกรงเล็บหมาโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บพี่คำรามหมาสังหารงงงงงงงเหม็นโดนหนำอะไรเลยกูใช้หมัดเหมือนเดิมยังดีกว่าเยอะเลย ผลหมาบ้าขี้เลื้อนนะเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้กูได้ยินเต็มเลยผลเกลือไอ้ชิบหาย ฝาบไปก่อนเลยปั๊บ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 โอเค ขอฟาร์มก่อนนะผู้ชม โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เลเวล32และมีเงิน 10,000 แล้วได้เวลาที่เราจะซื้อดาบกันสักทีฮ่าดาบราคา 10,000 ซื้อมาเลยคาตานาบ็อก <laughs> โอเค โอเคได้คาตานามาแล้วว้าว ไหนมาดูดิยายเคเว้ยหวัดดีปีเตอร์ปาร์เกอร์ กูขอฟันมึงหน่อยดิ <laughs> ถ้าฟันมันเหมือนแบบ กระบองของเล่นโอ้โหกูละเพียแล้วนะอะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> นั่นเรือเอสหรือเปล่า ว่าไม่น่าใช่นะ <laughs> เอาบัก แมลงสาบบินได้เมื่อกี้ว้าวกูบินได้ ขอให้ตรงเรือโอเคอ้าวแล้วกระโดดออกทำไมมาแล้วครับผมเรือมาแล้วเฮ้ยเอา เรือคว่ำเฮ้ยใครก็ขับเรือท่านี้กันวะจอซี่เพื่อนเฮ้ย เขาก็ขี่เรือปกติมึงเอาหัวจมน้ำเนี่ยโอ้ยโคตรเท่เกินไปแล้วเพื่อนโอ้โหนี่แหละเรือเอสโอ้เกมนี้มันโคตรดีจริงๆเลยกูละชอบจริงๆเลยดูฮะท่าขี่เรือแบบใหม่ไง นี่ขี่แนวข้างเย้เค เชื่อเรืออะไรเนี่ยเฮ้ยชีฟ้าชีฟ้า เอาจมน้ำเอา ยกล้อเชี่ยเรือยกล้อได้เชี่ยโอเคได้เวลาที่เราจะไปทัวร์เกาะอื่นกันบ้างครับผมตอนนี้ผมเลเวล37แล้วนะ <laughs> เรือใครวะเนี่ยเฮ้ยกูละเพียกับเรือเกมส้นตีนนี่จริงๆเลยต้องรีบเล่นนะครับก่อนที่กูจะทนไม่ไหวกับเกมนี้ละ <laughs> กูเพลียมากโอเคต่อไปเราก็ซื้อเรือมีสปีดโบ๊ท 3,500 เอา 3,500 เลยมา 3,500 เรือเร็วแรงทะลุนรกไป แอน อันนี้เร็วแล้วพี่เฮ้ยคนขาย มึงหลอกกูปะเนี่ย What the fuck มันเร็วตรงไหนเว้ยกูถามจริงนี่เร็วเร็ว เรือลอยได้มึงดูขาจอนี่มันทะลุเรือออกมาแล้วเนี่ยกูว่าแบบมึงยิ่งอัปเดตยิ่งพังนะกูว่ากูชอบอันสมัยก่อนมากกว่าดูทรงเกาะใหม่ไปทางไหนวะเนี่ยเอ้ยกูไม่เห็นอะไรเลยไงประเด็นนี่แหละ อย่าบอกนะว่าเกาะมันอยู่ไกลเหมือนแกนพีชอะไรเงี้ย <laughs> ขี่กันตาเหลือกได้ถ้ามันเร็วได้แค่เนี้ยเริ่มเห็นเกาะแล้วเริ่มเห็นเกาะแล้วเฮ้ยนี่เกาะอะไรทำไมมายืนโดดเดี่ยวเดียวดายกลางท้องเล่อยู่เงี้ย แวบชนแม่งเฮ้ยว้าว โทษทีครับพี่ วันนี้ตรงนั้นเป็นทางลัดนะครับโทษ ขี่เรือขึ้นเกาะอีกแล้วกู นี่สิสมก็เป็นแมปคนเอเชียสมัยก่อนแบบคนไทยเนี่ยมันต้องทำได้นะขี่เรืออย่างเงี้ยเฮ้ยเลี้ยวพี่เลี้ยวเลี้ยวกูจะไปเกาะนี่พี่กูจะไปหาดิโอเฮ้ยหนุ่มเรือมันเลี้ยวไม่ได้เฮ้ยทุกคนช่วยกูทีต้องใช้ระบบเบรกอย่างนี้เลยดีกว่าสไลด์หนอนขึ้นไปเลยครับพี่แล้วก็กระโดดแม่งเลยเอากูตกน้ำตายอีกทีนี้ เรียบร้อย โอ้ ปวดหัว gaming ทัวร์อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ย ชี้ผีตาโขน ว้าว บุรุษใจเกเรน่าใช่นะกว่านี่เหมือนผีเปรตมากกว่า ที่อะไรกิกะกิกะเชคเชล reset stat point โอ้น่าเกลียดน่ากลัว กูรู้สึกกลัวจอห์นนี่ไม่นับเป็นไอดอลแล้วกันนะคนเนี้ยกูอยากจะพาทุกคนไปทัวร์เกาะอื่นไง เพื่อทุกคนจะได้แบบมาเล่นกูรู้พวกมึงไม่เล่นหรอกเชื่อกูเอาอีกแล้วฮะเรือเนืดเกมมิ่ง ว้าวเรือใครไม่รู้เยอะแยะตาแป้ไก่แต่กูไม่สนใจเพราะกูน่าจะขี่เรือขึ้นไปยังไงล่ะขึ้นไปเลยพี่ มันต้องขึ้นไปเลยอย่างนี้เลยของจริงเนี่ยมาถึงเกาะแล้วเว้ยพอพอพอเดี๋ยวกูตาย <laughs> ที่นี่มีคนใช้ผลอะไรบ้างครับ โอ้เลเวล40เลยนะครับฮะไม่ขนาดมือกูหรอกฟัน ฟันทีเดียวตายทีเดียวทีเดียว เอากระบองไปกินนี่ไม่ใช่ดาบแต่มันคือดาบของเล่นเอ้ยเพียไปขึ้นบันไดกันดีกว่าเกาะหิมะที่ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยนี่ไง Dragon Combat ไงราคา100,000ครับผม มีรูป Blox Fruits อยู่ที่นี่ด้วยสงสัยเกมนี้น่าจะ reference มาจาก Blox Fruits ดีแล้วนะ จอดี้ผมมึงงอกมาตั้งแต่ตอนไหนวะเพื่อน มึงมีผมตั้งแต่ตอนไหนวะ หรือว่ามึงมีนานแล้วเพื่อนหรือว่ามันเป็นวิวัฒนาการของผลหมาขี้เลื้อนมา <laughs> กูจะบ้า เกินไปหรือเปล่าขอซัดไอ้พวกนี้ด้วยหมาขี้เลื้อนหน่อย โอ้งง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 หมาขี้เลื้อนงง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 งกงเล็บหมาขี้เลื้อนนี่ติดเชื้อเลยมึงไปโรงพยาบาลนะอย่าลืมฉีดโบท็อก โอเคสำหรับแบบนี้นะครับจริงๆมันมีอะไรให้ทำอีกเยอะแหละผมรู้แหละ <laughs> แต่เวลกูน้อยเกินนะครับ กูเพลียมากนะครับไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย โดดน้ำตายดีกว่า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป